คุณเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จและร่ำรวย ในขณะที่บางคนใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก ทำงานหนักก็แล้ว ทำงานแลกเงินก็แล้ว ขยันก็แล้ว แต่ชีวิตก็ยังเหมือนเดิม คำตอบก็คือไม่ได้เกี่ยวกับแนวทางการดำเนินชีวิตของเขาแต่ประการใด แต่มันเกี่ยวข้องกับวิธีคิดค่ะ พอคนเรามีวิธีคิดที่ผิด ชีวิตมันก็จะดำเนินไปในทางที่ผิด แต่ถ้าคุณมีวิธีคิดที่ถูกต้อง คุณมีแนวทางในการใช้ชีวิต รับรองว่าชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปค่ะ คนที่เขาร่ำรวย บางคนเขาไม่ได้เกิดมาด้วยความพร้อม บางคนไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทอง หลายคนก็เริ่มต้นจากชีวิตติดลบ เริ่มต้นจากศูนย์ ถ้าคุณได้ไปอ่านประวัติของเศรษฐีหลายๆคน ทั้งที่คนสำเร็จระดับโลก คุณจะเห็นว่าหลายคนต้องฟันฝ่าชีวิตกว่าจะประสบความสำเร็จระดับนี้ได้ และสิ่งที่พวกเขามองเห็นเสมอ คือพวกเขามีสมองเศรษฐีค่ะ สมองเศรษฐีทำให้เขามองเห็นโอกาส และสร้างความมั่งคั่งด้วยสองมือของเขาเองได้ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต อยากจะเป็นอิสรภาพทางการเงิน อยากจะสร้างความมั่งคั่งแบบยั่งยืน คุณก็ต้องเริ่มต้นที่จิตวิทยาทางการเงินของตัวเองให้ได้ซะก่อนค่ะ วันนี้ครูเก๋จะพาคุณมาพูดถึงแนวคิดของสมองเศรษฐี และวิธีการพัฒนาตัวเอง ให้คุณกลายเป็นคนที่สามารถร่ำรวยได้ด้วยสมองและสองมือของตัวคุณเองค่ะ ข้อที่ 1 เศรษฐีคิดแบบนักลงทุน ไม่ใช่แค่ผู้ใช้เงิน คนทั่วไปจะมองเงินเป็นแค่เครื่องมือสำหรับใช้จ่าย แต่เศรษฐีเขามองเงินเป็นเครื่องมือในการลงทุน พวกเขาใช้เงินเพื่อสร้างเงิน พวกเขาเข้าใจว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ออกจากกระเป๋า มันควรมีศักยภาพ มันควรที่จะออกไปเพื่อเรียกเงินกลับคืนมา มันควรที่จะออกไปเพื่อสร้างผลตอบแทนและผลลัพธ์ที่คุ้มค่า พวกเขาไม่ได้ซื้อสิ่งของเพื่อโอ้อวด แต่เขาเลือกที่จะซื้อสินทรัพย์ที่ทำให้เงินของเขางอกเงยมากขึ้นและมากขึ้นค่ะ คุณลองถามตัวเองดูนะคะ ทุกครั้งที่คุณได้เงินมา คุณใช้เงินไปกับอะไร หากคำตอบของคุณคือคุณใช้จ่ายเพื่อความสุขชั่วคราว คุณอาจจะต้องเริ่มเปลี่ยนแนวคิดใหม่ ให้คิดเหมือนกับนักลงทุน มองหาวิธีการที่ทำให้เงินของคุณงอกเงย ให้เงินทำงานให้กับคุณ แม้แต่การออมก็ยังต้องมองให้เป็นการลงทุน ไม่ใช่แค่การเก็บเงินเอาไว้เฉยๆในธนาคารนะคะ ข้อที่ 2 ใช้สมองสร้างเงิน ไม่ใช่แค่ใช้แรงงาน คนที่ร่ำรวยเขาไม่ได้ทำงานหนักกว่าคนทั่วๆไปเท่าไหร่หรอกนะคะ คุณคงคิดว่าคนรวยเขาต้องขยันมากแน่ๆเลย คงนอนวันละชั่วโมง2ชั่วโมง คงทำงานหนัก แต่ในความเป็นจริง พวกเขาทำงานเยอะ แต่เขาทำงานอย่างชาญฉลาดค่ะ ไม่ได้ใช้แรงงานแลกเงินแน่นอน พวกเขาใช้สมองในการสร้างระบบที่ทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้น โดยไม่ต้องใช้แรงงานมากจนเกินไป พวกเขาคิดค้นวิธีที่ทำให้เงินทำงานให้กับพวกเขา อย่างเช่น สร้างธุรกิจที่ดำเนินเองได้ ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ใช้เทคโนโลยีมาช่วยลดต้นทุน และการเพิ่มรายได้ในช่องทางอื่นๆ มันมีวิธีการที่หลากหลายค่ะ ยิ่งโลกในยุคปัจจุบันมันง่ายมากๆกับการที่จะสร้างระบบในการทำเงินค่ะ หากคุณยังต้องใช้เวลา 8-10 ชั่วโมงต่อวันเพื่อแลกเงิน โดยเฉพาะเงินที่ต้องใช้แรงงานแลกมาแล้วก็ คุณจะต้องปรับเปลี่ยนแผนแล้วนะคะ ถ้าคุณไม่มีแผนพัฒนาแหล่งรายได้อื่นๆ แสดงว่าคุณยังไม่ใช้สมองเศรษฐีของคุณ คุณลองคิดหาวิธีเพิ่มรายได้ที่มันไม่ต้องอาศัยเฉพาะแรงของคุณอย่างเดียวโดยตรง คุณควรจะสร้างบางอย่างที่จะเป็นรายได้อีกหนึ่งช่องทาง ซึ่งในโลกยุคปัจจุบันวิธีการในการสร้างรายได้มีมากมายหลายอย่างเลยนะคะ ถ้าคุณศึกษาอย่างจริงจังคุณจะรู้ว่าฉันไปหลับอยู่ที่ไหนมา ฉันเพิ่งตื่นหรือเปล่า ทำไมฉันไม่รู้ว่าเขาทำเงินง่ายๆจากเรื่องนั้นเรื่องนี้ ซึ่งมีอยู่เยอะมากจริงๆค่ะ ถ้าคุณอยากได้วิธีการเหล่านั้นครูเก๋จะลงให้คุณเรื่อยๆ กดติดตามไว้นะคะ และแน่นอนค่ะ ทุกวันนี้การที่เขาร่ำรวยได้ เพราะเขาไม่กลัวความเสี่ยง ข้อที่3ก็คือเศรษฐีทุกคนไม่กลัวความเสี่ยง แต่เขารู้วิธีในการจัดการความเสี่ยงค่ะ คนรวยเขาไม่ได้รวย เพราะว่าเขาไม่กล้าเสี่ยงไม่กล้าทำ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เขากล้า แต่เขาก็กลัวนะคะ แต่เขาจะศึกษาในสิ่งที่เขากลัว ยิ่งเขากลัวเขายิ่งต้องทำ เพราะถ้าทำมันจะหยุดกลัว เขาศึกษาความเสี่ยง เขาไม่ได้ลงเงินไปกับทุกอย่างที่ไม่มีการวางแผน แต่พวกเขาศึกษาประเมินอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ คุณมักจะคิดว่าเศรษฐีทำไมโชคดีจัง เศรษฐีลงทุนในหุ้นทำไมได้ค่าตอบแทนเยอะ เศรษฐีทำอันนั้นก็ประสบความสำเร็จ อันนี้ก็ประสบความสำเร็จ ทำไมเขาโชคดีจัง คุณไม่รู้หรอกค่ะว่าเบื้องหลังของความโชคดีของเขา เขาใช้เวลาทำงาน เขาใช้เวลาศึกษา เขาใช้เวลาหาความรู้ เขาพัฒนาทักษะ เขาเรียนรู้จากคนที่เก่งกว่า เขาทำทุกอย่างให้มันขจัดความเสี่ยง ให้เขาสามารถมีแผนสำรอง ให้เขากล้าที่จะลงทุน ให้เขาทำสิ่งเหล่านั้นและเสียหายน้อยที่สุดพวกเขากล้าที่จะรับมือกับเรื่องราวเหล่านี้ พวกเขามีแผนสำรองสำหรับทุกอย่าง พวกเขามีความรู้ พวกเขาใช้ประสบการณ์ และถ้าการตัดสินใจของเขาล้มเหลว เขาแค่ใช้มันเป็นบทเรียนว่าครั้งต่อไปเขาจะไม่ทำแบบเดิมอีก เศรษฐีทุกคนลงมือทำทั้งๆที่กลัว หากคุณต้องการเปลี่ยนแปลงแนวคิดของตัวเอง คุณก็ต้องฝึกลองหาความเป็นไปได้แทนที่ความกลัว ถ้าถามว่าทำแล้วจะล้มเหลวทำยังไง ใครจะมารับผิดชอบเรื่องความล้มเหลว ถ้าคุณเอาแต่กลัวมันก็จะกลัวอยู่แบบนั้นละค่ะ แต่เศรษฐีเขารู้ว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ยิ่งถ้าตอนนี้ล้มเหลวก็แปลว่ายิ่งใกล้ความสำเร็จเข้ามาแล้ว ดังนั้นถ้าคุณเปลี่ยนความคิดของคุณได้ คุณจะกล้าทำอะไรมากขึ้น ลองศึกษาวิธีที่พวกเขารับมือกับอุปสรรคสิคะ ลองเริ่มต้นลงมือทำสิ่งใหม่ๆ โดยไม่ต้องปล่อยให้ความ คิดความวิตกกังวลต่างๆคุณปล่อยมันออกไปก่อน แล้วอย่าให้ความกลัวมาฉุดรั้งคุณเอาไว้ ทุกวันนี้บางคนแค่คิดวนๆในหัวยังไม่เริ่มทำอะไรเลย ก็กลัวไปก่อน แล้วก็บอกว่าตัวเองทำไม่ได้ แล้วก็กลัวว่าเงินที่มีอยู่น้อยนิด ถ้าเอาไปลงทุนทำอะไรสักอย่างมันจะต้องหมดไป นั่นเป็นความคิดของคุณอยู่คนเดียวไงคะ แต่คนที่เขาประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง เขารู้ว่ามันมีหลายอาชีพ มันมีหลายช่องทางที่อาจจะไม่ต้องใช้เงินที่มีอยู่ในกระเป๋าซะด้วยซ้ำ เขาสามารถลงทุนด้วยการที่ไม่ต้องใช้เงิน แต่คุณก็ต้องใช้เวลาที่คุณมี คุณก็ต้องใช้ความเพียรของคุณ คุณก็ต้องขยันให้มากกว่าคนอื่น นี่เขาเรียกว่าใช้ตัวเองเป็นสินทรัพย์ หรือใช้ตัวเองเป็นทุน ลงทุนกับตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ และข้อที่ 4 เศรษฐีเขาสร้างเครือข่าย เขาไม่ได้ทำทุกอย่างคนเดียว คุณเคยได้ยินประโยคที่ว่า your network is your net worth หรือเขาบอกว่าเศรษฐีเข้าใจดีว่าความสัมพันธ์ที่ดีสามารถสร้างโอกาสที่ดีทางธุรกิจและการเงินได้ เศรษฐีทุกคนเขาลงทุนในการสร้างเครือข่าย เขาคบกับคนที่มีความรู้ เขารู้จักสรรหาคนที่เก่งกว่า เขารู้วิธีแนวคิดหรือเลียนแบบความสามารถหรือแนวคิดของคนที่ประสบความสำเร็จ พวกเขาใช้ประโยชน์จากการพัฒนาตนเอง พวกเขาไม่เสียเวลาไปอยู่กับคนที่ฉุดรั้งชีวิตให้ต่ำลง แต่พวกเขาเลือกที่จะใช้เวลาของเขาเรียนรู้จากคนที่จะทำให้เขาผลักดันและเติบโตขึ้น คุณอาจจะมองดูคนรอบๆตัวของคุณแล้วคุณอาจจะคิดว่าไม่มีหรอก ฉันก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง ข้างๆตัวฉันก็เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายตาสีตาสาทั่วไป จะไปมีความรู้ด้านธุรกิจแบบนี้ได้ยังไง ครูเก๋ไม่ได้หมายความว่าเครือข่ายของคุณจะต้องเป็นคนที่เป็นตัวเป็นๆที่คุณเจอในชีวิตประจำวันนะคะ ทุกวันนี้คุณสามารถเรียนรู้ได้จากคนที่อยู่ในมือถือของคุณนั่นแหละค่ะ คนที่มีความรู้เดี๋ยวนี้เขามาให้ความรู้ฟรีเยอะแยะมากมาย หรือแม้แต่คุณกดเข้ามาฟังในช่องพอดแคสต์ของครูเก๋ ตอนนี้ครูเก๋ก็เป็นเครือข่ายความรู้ของคุณแล้ว เรื่องที่ครูเก๋ให้ไปหากมันเกิดประโยชน์มันทำให้คุณพัฒนา คุณสามารถเอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เลย คุณลองพิจารณาดูนะคะ ว่าคุณจะเลือกคบเลือกติดตาม หรือว่าเลือกเลียนแบบชีวิตของใครที่จะทำให้คุณดีขึ้น หาคนที่สนับสนุนให้คุณเติบโต แล้วก็ปล่อยวางคนที่ฉุดรั้งคุณเอาไว้ บางคนอาจจะเป็นคนในครอบครัว คุณอาจจะเลิกคบเขาไม่ได้ บางคนอาจจะเป็นเพื่อนสนิท ไม่ได้หมายความว่าให้คุณต้องทิ้ง หรือว่าเลิกคบใคร แต่ว่าช่วงเวลาที่คุณต้องการจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น คุณก็ห่างๆจากพวกเขาไว้ก่อน โดยเฉพาะความคิดลบๆของพวกเขาที่จะฉุดรั้งคุณเอาไว้ ว่าช่วงนี้เป็นอะไร ทำไมดูแปลกๆไป ทำไมเดี๋ยวนี้ดูฟังแต่พอดแคสต์ ทำไมเดี๋ยวนี้อ่านหนังสือเก่งขึ้น ทำไมเดี๋ยวนี้ดูหันมาพัฒนาตนเองเป็นอะไรหรือเปล่า คุณก็ไม่ต้องสนใจค่ะ เพราะสิ่งที่คุณทำจะทำให้คุณเก่งขึ้น ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป เป้าหมายในชีวิตของคุณจะดีขึ้น และคุณจะเป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่น มันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองล้วนๆเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ สมองเศรษฐีมีวันนี้ให้ 4 ข้อ ข้อที่ 1 เศรษฐีเขาคิดแบบนักลงทุนไม่ใช่ผู้ใช้เงิน ข้อที่ 2 เศรษฐีเขาใช้สมองสร้างเงิน ไม่ใช่ใช้แค่แรงงาน ข้อที่ 3 เศรษฐีเขาลงมือทำทั้งที่กลัว และข้อที่ 4 เศรษฐีเขาคบกับคนที่เก่งกว่า และเขามีเครือข่ายที่ดีค่ะ ดังนั้นการที่คุณจะเป็นเศรษฐีไม่ใช่แค่เรื่องของโชคชะตาแน่ๆ ไม่ใช่สิ่งที่กำหนดมาตั้งแต่ตอนคุณเกิด แต่มันเป็นเรื่องของวิธีคิด เป็นเรื่องของการกระทำ คนรวยเขาไม่ได้รอให้โอกาสมาหา แต่พวกเขาสร้างโอกาสขึ้นมาเอง เขาใช้สมองอันชาญฉลาดของเขาวางแผน เขาใช้สองมือของตัวเขาเองลงมือทำ หากคุณต้องการจะเปลี่ยนแปลงชีวิต คุณก็ต้องเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงแนวคิดของตัวคุณเอง เปลี่ยนจากคนที่ใช้เงินไปวันๆ มาเป็นคนที่รู้จักลงทุน เปลี่ยนจากคนที่ทำงานหนักเพียงอย่างเดียว มาเป็นคนที่ทำงานอย่างชาญฉลาด เปลี่ยนจากคนที่กลัวความเสี่ยง มาเป็นคนที่สามารถบริหารความเสี่ยงได้อย่างมืออาชีพ คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่มีสมองเศรษฐีหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ลงมือทำตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชื่นชอบและติดตามช่องพอดแคสต์ครูเก๋สเตชัน ถ้ามีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะ